อ่ะตัวอะไร ยังไง มาใส่ มาใส่ สอง สอง โอเค เอามาอีก ตัวอะไรอีก
ฟ้า
ใส่เลข 4 ฟ้า 4 มา
ฟ้าสี่ แม่
เก่งมาก
แม่
จ้า
ฟ้าสี่
เอามาอีก เอามา
ภูแม่
เลข 6 เลขอะไร เลข 9
เลข 9
สีม่วง นี่อะไร สีอะไร
เขียว
เออ สีเขียวเลข 6
แม่ เขียวแม่
เลข 6
เขียว
เก่งมาก
อุ้ย เก่งมาก
มา อะไร อะไรอีก อะไรอีก อะไรอีก
นี่
จ้า มา สีอะไร สีส้ม
ชุ่ม
โอเค เลข 1 เลข 1
เก่งมาก
เก่งมาก เลข 1 ลูกเอามาใส่
เลข 1
เออ เอามา เลขอะไร ต่อไป จ้ะ มา อะไรคะ
ฟ้าอะไร
ฟ้า สี 5 สี 5 เลข
แม่ ฟ้า
ฟ้าเลข 5
เด็กฟ้าไหม
เก่งมาก
มา
มาอีก อีก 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 อะไร
ภู
เก่งมาก สีชมพู
แม่ ภูแม่
เลข 8
ภู
เลข 8 ใส่กันแล้วนะ อ่ะ เอาอีก เอาอีก อีก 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 อีก
แม่
จ้ะ สีอะไร มาใส่ตรงนี้ นี่ ใส่ตรงนี้ เลข 0 เลข 0 ใส่ตรงนี้ เนี่ย เนี่ย 0 มันออกแดงๆ เนี่ย ออกแดงๆ นี่อะไรคะ สีอะไร สีอะไร สีอะไร
แม่
จ้ะ
แม่
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
แล้วตัวนี้ล่ะคะ
แม่
สีอะไรคะ สีอะไร อุ้ย
เขียว
เก่งมาก ตบมือค่ะ เขียวเก่งมาก เอามาใส่เลข 3 ตรงนี้ค่ะ ปึ๊บ เย้ อันนี้ นี่ ตรงนี้ค่ะ
แม่
มา
เด็ก นี้
วาน เก่งมากเลย